สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ channel ของ Loma พยากรณ์ด้วยนะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปดวงความรักล้วนๆค่ะ ประจำเดือนธันวาคม 2564 ของชาวลัคนาราศีพฤษภกันมังกรนะคะ หรือชาวธาตุดินนั่นเองนะคะ เหมือนเดิมค่ะ เราก็จะทำคลิปฉบับสั้นๆนะคะ เป็นดวงโดยรวมไม่ใช่เฉพาะเจาะจงนะ สามารถรับชมรับฟังนะคะ เป็นไกด์ไลน์ได้เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับ Loma พยากรณ์ด้วยนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากคนโสดกันก่อนเลย ความรักคนโสดนะคะ ความรักคนโสดจะเป็นอย่างไรบ้าง ชาวธาตุดินนะคะ ในเดือนธันวาคมค่ะ ชาวธาตุดิน คนโสดจะมีคนเข้ามาหาคุณบ้างไหม ความรักคนโสดนะคะ โอเค ความรักคนโสดชาวธาตุดิน ใบแรก Nine of Swords 9 ดาบมาเลย Seven of Pentacles The Devil คนโสดถ้าพูดถึงเนาะ คือแบบว่า คุณเนี่ยเจอเรื่องของความคิดมาก เรื่องของแบบเรื่องราวบางอย่างนะคะ ที่ทำให้คุณรู้สึกเครียดวิตกกังวลรู้สึกอ้างว้างนะคะ ในมุมมองความรักก็คือคุณมีความนอยตัวเองอะว่าทำไมฉันไม่เจอความรักสักที ทำไมไม่มีคนดีๆ ทำไมไม่มีคนถูกใจเข้ามาสักที นะคะ แล้วก็7เหรียญขึ้นมาคือคุณอะ มีความแบบคาดหวังอะมีความตั้งใจที่อยากจะเจอความรักหรืออะไรดีๆนะคะ คือ จากที่บุคคลมองเหรียญนะคะ ก็คือว่าคุณอะมีความคิดแหละที่ว่าอยากจะเจออะไรที่เหมาะสมกับคุณ ที่แบบว่า ดีกับคุณเงี้ย คือเอาง่ายๆว่าเหมือนคุณก็ตั้งความหวังอยากจะมีอนาคตร่วมนะคะ แต่ถามว่าจะมีคนเข้ามาใน The Devil มันจะมีคนเข้ามาแต่มันไม่ค่อย work เท่าไหร่อ่ะ เอาง่ายๆว่าเขาอาจจะมีเจ้าของนะคะ The Devil ขึ้นมา เขาอาจจะมีเจ้าของหรือว่า บางท่านเนี่ย คือถ้าไปยุ่งกับเขามากก็อาจจะเป็นชะตาแบบ อาจจะเป็นน้อยเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ดังนั้นก็ต้อง ใครเข้ามาก็ต้องแบบระวังนิดนึง ดูดีๆนิดนึงนะคะ คนโสดเป็นยังไงอีกบ้างคะ คือต้องบอกเลยว่าใครจะเข้ามาเนี่ยคุณก็ต้องเช็คก่อนนะคะว่าเขาโสดจริงไหมอะไรอย่างเงี้ย นะคะ คนโสดเป็นอย่างไรอีกบ้างคะชาวธาตุดินในเดือนธันวาคม 2564 8เหรียญขึ้นมา 1เหรียญ Ace of Pentacles คือไพ่เหรียญออกมาบ่อยมาก นะคะ โอ้โห 8ดาบ มองว่าคนโสดนะ ชาวธาตุดินในเดือนธันวาคมเนี้ย นะคะ คือมันเป็นช่วงของแบบว่า คนโสดที่แบบในเรื่องของความรักเนี่ย ให้คุณแบบโฟกัสอย่างอื่นมากกว่า เพราะว่าจริงๆอ่ะจะมีคนเข้ามาหาคุณอยู่ แต่ด้วยช่วงจังหวะเวลามันยังไม่ใช่นะคะ มันยังไม่ใช่ช่วงจังหวะเวลาเหมือน เนี่ย ถ้าพูดถึง8เหรียญเนาะ8เหรียญถ้าเกี่ยวกับความรักก็คือว่าคุณเนี่ยก็พยายามที่อยากจะโฟกัสแหละ เนี่ย คุณพยายามอยากจะโฟกัสใครสักคนที่ เหมาะสมกับคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงานอะไรต่างๆนะคะ ถามว่ามันมีโอกาสเข้ามาไหมมีนะคะ แต่ว่าตัวคุณเอง แปดดาบขึ้นมา ตัวคุณเองก็ยังวิตกกังวล คือมีเรื่องที่ต้องเครียดหรือบางกรณีก็คือยังไม่อยากเปิดใจอ่ะ ยังแบบหลอกตัวเองปิดกั้นตัวเอง คือพอจะมีใครเข้ามาคุณก็ยังไม่แบบว่า เต็มที่อ่ะ เขาเรียกว่าไงอ่ะ คือคุณยังปิดกั้นตัวเองอ่ะ ยังกลัวอะไรบางอย่างอยู่นะคะ คนโสดนะคะ ในเดือนธันวาคมชาวธาตุดินเป็นยังไงอีกบ้างคะ โห สามดาบขึ้นมา ขอใบสรุปด้วยเลยอีกหนึ่งใบนะคะ คนโสดชาวธาตุดินค่ะ สรุปหนึ่งใบ Temperance อ่ะโอเค มองงี้นะคะ คนโสด คือมันมีเรื่องให้คุณต้องวิตกกังวล แล้วก็ใครที่จะเข้ามาหาคุณเนี่ย เขาอ่ะอาจจะไม่โสดอ่ะ เขาอาจจะมาแค่เล่นๆกับคุณไม่ได้จริงใจนะคะ ถึงแม้ว่าคุณเนี่ยจะพยายามคาดหวังหรือมองแบบ สิ่งดีๆต่างๆที่เข้ามาอะไรต่างๆ มันก็ คือถึงแม้จะมีคนเข้ามาจีบคุณลึกๆคุณก็ยังไม่เปิดใจ แล้วก็ที่เด่นมากๆคนโสดก็คือว่า สามดาบขึ้นมา ส่วนหนึ่งนะคะในเรื่องความรักก็คือว่า อาจจะเป็นหนึ่งในมือที่3เป็นได้ นะคะไพ่สรุป Temperance ขึ้นมาบอกว่าให้คุณเนี่ย พยายามที่จะคิดวิเคราะห์นะคะถึงการเปลี่ยนแปลง ต่างๆเนาะ เอาง่ายว่าไพ่ Temperance เป็นไพ่ของการเปลี่ยนแปลง คนโสดนะคะ คนโสดเนี่ย จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแต่มองว่าจะมีใครเข้ามาไหม มันมีคนเข้ามาแต่ว่า เขาน่าจะมีเจ้าของอ่ะ นะคะ แต่ ถ้าคุณอ่ะรู้สึกถ้าคุณพยายามอยู่ในศีล นะคะ ยับยั้งตัวเองได้ ยับยั้งชั่งใจตัวเองได้ การเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่ดีมันเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ โอ้โห ขออภัยโทรศัพท์เข้า การเปลี่ยนแปลง ในทิศทางที่ดี นะคะ ต้องมีอย่างแน่นอนเพราะ Temperance ขึ้นมา โอเคเนาะ ของไพ่เพิ่มอีกหนึ่งใบ โอ้โห ต้องขออภัยด้วยนะคะ ถ้าสมมุติคุณไม่ไปยุ่งกับคนที่มีเจ้าของ Temperance การเปลี่ยนแปลงจะเป็นไปในทิศทางไหน นะคะ ถ้าคุณไม่ยุ่งกับคนมีเจ้าของปิดเสียงนิดนึงค่ะ โอเค ถ้าคุณไม่ยุ่งกับคนมีเจ้าของ Temperance นะคะ จะเปลี่ยนไปในทิศทางไหนดีไหม ชาวธาตุดิน ถ้าคุณยับยั้งชั่งใจเนาะ โอ้โห ดีมาก เอาง่ายค่ะ คนโสดเนาะ ในเดือนธันวาคม นานนิดนึงเพราะมีโทรศัพท์เข้านะคะ ในเดือนธันวาคมค่ะ คนโสด ถึงแม้จะมีคนเข้ามา คุณต้องระวังคนมีเจ้าของนะคะ คือไพ่มันขึ้นมาเด่นมาก แล้วก็มัน คนมีเจ้าของจะทำให้คุณเกิดสภาวะเครียดวิตกกังวลนะคะ ดังนั้นเนี่ย ถ้าคุณยับยั้งชั่งใจอยู่ในศีลนะคะ การเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแน่นอน สู่สิ่งที่ดีกว่านะ โอเคนะคะ คนโสด ลองดูนะคะ ถ้า สังเกตนะ คนที่แบบรักษาศีลน่ะ มักได้ดีกันทุกคน นะคะ ถ้าเราไม่หลวมตัวไปยุ่ง เราก็ไม่เจ็บ เนาะ โอเค สำหรับ ต่อมาจะเป็นนะคะ คนที่กำลังมีคนคุยค่ะ เดือนธันวาคมนี้ชาวธาตุดิน สำหรับคนที่กำลังมีคนคุยนะคะ เป็นอย่างไรบ้าง ให้ไพ่ออกมาอย่างแม่นยำด้วยนะคะ คนที่มีคนคุย คนที่มีคนคุยนะคะ เป็นอย่างไร คนที่มีคนคุย Judgment <laughs> ตำแหน่ง เหมือนเมื่อกี้เลย Seven of Pentacles Two of Cups สำหรับคนที่มีคนคุยนะคะ Judgment เนี่ยคือ ต้องบอกเลยว่าจริงๆเป็นไพ่เวรไพ่กรรมนะ <laughs> เหมือนบอกว่าเป็นเวรเป็นกรรมร่วมกัน คุณกับคนคุยของคุณเนี่ยมีการมาเจอกันก็อาจจะทำบุญทำกรรมร่วมกันมาก่อน นะคะ แล้วก็7เหรียญขึ้นมา บ่งบอกว่าในเดือนนี้ พวกคุณนะคะ มีการแบบ เขาเรียกว่าไง คุณกับคนคุยของคุณอะ มีการแบบว่า อยู่ในระยะที่แบบ ที่มีการสังเกตการณ์อะ แบบคุณมองเขา เขามองคุณนะคะ <laughs> คุณพ่อก็จามดังมาก คุณมองเขา เขาก็มองคุณ ต่างคนต่างมองกัน เขาเรียกว่าแบบต่างคนต่างอยู่ในช่วงของการศึกษาดูใจกันอยู่นะ นะคะ คุณกับคนคุยของคุณ คุณก็ แบบสังเกตเขาแหละ เขาก็สังเกตคุณนะคะ ศึกษาดูใจกัน แต่ถามว่าจะเป็นยังไงนะคะ ในเดือนธันวาคมนี้มองว่าแฮปปี้นะ 2ถ้วยขึ้นมานะคะ พวกคุณมีความรู้สึกว่าพวกคุณถูกใจกันอะ คุณและคนคุยของคุณนะคะ รู้สึกถูกใจกัน สำหรับคนที่มีคนคุยเป็นยังไงอีกบ้างคะ ชาวธาตุดินในเดือนธันวาคม 2564 โอ้ Ace of Swords 1ดาบขึ้นมานะคะ 1ดาบขึ้นมาคือต้องบอกเลยว่า ไม่ว่าจะเจอปัญหาอุปสรรคอะไรคุณและคนคุยของคุณเนี่ยจะ ร่วมกันฝ่าฟันนะคะ ทุกอุปสรรคเลย King of Wands นะคะ แล้วก็นอกจากเนี้ย นะคะ พวกคุณนะยังมองกันไกลในความสัมพันธ์นี้ก็คือแบบว่า ถามว่าเดือนนี้จะแบบว่าเลื่อนขั้นเป็นแฟนไหม มองว่ายังอยู่ในช่วงที่พวกคุณอะ กำลังแบบ ศึกษาดูใจกัน อีกสักพักสักระยะนะคะ คนที่มีคนคุยนะ ชาวธาตุดินในเดือนธันวาคม 2564 Queen of Cup นะ คือพวกคุณในจังหวะเดือนธันวาคมนี้อยู่ในช่วงของการศึกษาดูใจกันนะคะ แล้วก็ คุณก็ยินดีที่จะเรียนรู้เหมือนกันกับเขานะคะ เอาง่ายเหมือนคุณเนี่ยแอบคาดหวังแอบตามเขาด้วยซ้ำนะบางที เพราะว่าไพ่ผู้หญิงขึ้นมองตามหลังผู้ชายนะคะ แอบไขว้เขวตามเขาคือแบบว่าถ้าเขา บอกว่าอันนี้ดีคุณก็จะว่าดี ถ้าเขาว่าอันนี้ไม่โอเค คุณก็จะว่าไม่โอเคนะคะ เขาเหมือนมีอิทธิพลกว่านิดนึงตรงที่เขาสามารถชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ได้กว่า อยู่ในจังหวะที่พวกคุณศึกษาดูใจกันแล้วก็คุยกันเนี่ย มันเป็นช่วงจังหวะที่ส่วนหนึ่งมันมีคนที่อ่อนอยู่ คือแบบอ่อนในความสัมพันธ์นี้หมายความว่า แบบ หลายอย่างมันมีคนนึงตามใจอีกคนอะไรประมาณนี้นะคะ ถือว่าคุณน่าจะเป็นคนเอาใจใส่เขา ขอไพ่สรุปหนึ่งใบสำหรับคนที่มีคนคุยค่ะ โอ้ Six of Wands คนที่มีคนคุยนะคะ ด้วยความที่คุณเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างอาจจะแบบ ดูแลเอาใจใส่เขานะคะ ในตอนที่พวกคุณคุยกันถามว่าเดือนนี้เป็นไง เป็นเดือนที่พวกคุณศึกษาดูใจกันแต่ หกไม้เท้าขึ้นมา พวกคุณจะมีโอกาสที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กันนะ มีโอกาสที่จะมีการพัฒนาความสัมพันธ์กันเกิดขึ้นนะคะ ดังนั้นก็ศึกษาดูใจกันไปนะ แล้วก็อะไรที่ทำให้ทั้งคู่สบายใจแล้วก็ ดีต่อกันอะนะคะ ความสัมพันธ์มีการเติบโตอย่างแน่นอน โอเคเนาะ ช่วงของการศึกษาดูใจค่ะ ทุกท่านต้องบอกเลยว่า มันเป็นช่วงที่ ต้องการดึงความสบายใจกันมากที่สุดเนาะ ดังนั้นเนี่ยทำไงก็ได้ให้เรารู้สึกว่าคนเนี้ยเป็นคนที่เราคุยด้วยแล้วเราไม่ฝืนนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูความรักคนมีคู่ชาวธาตุดินกันบ้าง ความรักคนมีคู่ชาวธาตุดิน คนมีคู่ในเดือนธันวาคม 2564 ค่ะ ของชาวลัคนาราศีพฤษภกัน แล้วก็มังกร จะเป็นอย่างไรบ้างคะ คนมีคู่ในเดือนธันวาคมนี้ วู้ Six of Wands Six of Cups The High Priestess จริงๆจะบอกว่าคนมีคู่ความสัมพันธ์ค่อนข้างไปได้ดีเลยนะคะ ความสัมพันธ์ของพวกคุณในเดือนธันวาคมนี้คือ ไปได้ดี พวกคุณเนี่ย ถ้าใครมีการแบบว่าทะเลาะหรือไม่พูดไม่คุยกันเนี่ย เดือนนี้บอกเลยว่าจะมีการกลับมาติดต่อกัน พูดคุยหรือใครที่ คิดว่าจะไม่กลับมา คือเดือนนี้มันมีโอกาสเพราะว่าไพ่หกถ้วยขึ้นมาแบบ มีโอกาสกลับมาติดต่อกันไม่พอนะคะ แล้วก็ความสัมพันธ์เดินไปข้างหน้าด้วย แต่สำหรับคนมีคู่อยู่แล้วนะคะ ถ้าแง่งอนกันนิดหน่อยเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะหายโกรธกันนะคะ แล้วก็ช่วงนี้ The High Priestess ขึ้นมา คือต้องระวังนิดนึง The High Priestess น่ะ ถ้าพูดถึงอ่ะ เป็นอารมณ์ของ ผู้หญิงที่มีความแบบเข้าใจยากซับซ้อนนะคะ บางคู่อ่ะ เป็นที่ตัวคุณนะคะ ที่ค่อนข้างที่จะอารมณ์แปรปรวนนะคะ เป็นคนที่แบบเดายากอ่ะ บางทีแบบ อาจจะมีการทะเลาะกับแฟนนิดหน่อยแต่หายงอนกันแล้ว แต่อยู่ดีคุณก็มาเป็นไบโพล่าอีกแล้ว อะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็ความน่ากลัวของ The High Priestess อีกอย่างหนึ่งก็คือระวังเรื่องของผู้หญิง เข้ามายุ่งกับคนของเรา นะคะ ความรักคนมีคู่เป็นยังไงอีกบ้าง โอ้โห ชาวธาตุดิน สองเหรียญมันมาขึ้นควบกับ The High Priestess บางคู่นะคะ บางคู่ต้องระวัง บุคคลที่3เข้ามา ระวังเรื่องของการนอกใจ เพราะว่าคือจริงๆ The High Priestess ถ้าไม่มีพวกแบบไพ่พวกนี้ขึ้น ก็จะเข้าใจนะว่า เป็นอารมณ์ของผู้หญิงที่มีความแปรปรวน มีความแบบซับซ้อน แต่ มาขึ้นต่อ2เหรียญ มันหมายถึงว่าเขา มีการจับปลาสองมือเกิดขึ้นก็เป็นได้บางคู่นะคะ คนมีคู่ โห ใบนี้หล่น The World คนมีคู่เป็นไงอีกบ้างคะ บางคู่มีการแง่งอนกัน คือต้องเข้าใจนะว่าถ้าคู่ไหนที่เราเป็นฝ่ายงี่เง่ามากๆ ผู้ชายก็จะเบื่อ นะคะ เหมือนกัน ในขณะที่ผู้หญิงถ้าผู้ชายเป็นฝ่ายแบบตามจุกจิกมากเกินไปเราก็เบื่อเหมือนกัน ดังนั้นมองว่า ทำไงก็ได้ให้ทั้งคู่อยู่ด้วยกันด้วยความสบายใจ นะคะ เพราะไพ่นี่ค่อนข้างน่าเป็นห่วงนะ ตรงที่ ระวังจะมีบุคคลที่3เข้ามา The World The World หันไปฝั่งเนี้ย นะคะ The World จริงๆเป็นไพ่ที่ดี เป็นไพ่ที่บ่งบอกถึงแบบความสมบูรณ์นะ ถ้าพูดเรื่องของความรักคนมีคู่ก็คือ ค่อนข้างแฮปปี้ ค่อนข้างสมบูรณ์ ต่างๆ บังเอิญไพ่ The World ดันหันมาฝั่งเนี้ย คือมันมีโอกาสที่เป็นไปได้ ที่เขาจะเจออะไรที่สบายใจ ใหม่ๆ หรือความสมบูรณ์ที่ใหม่กว่า เอาง่ายว่าถ้า คนของคุณเจอทางเลือกที่ดีกว่า เขาก็มีโอกาสที่จะไปได้นะ ดังนั้นนี่ต้องระวังนิดนึง คนมีคู่นะคะ ดันขึ้นพร้อมกัน แล้วก็ The Moon ขึ้นมา เป็นภาวะความสิ้นหวังความเศร้า หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือแบบ เป็นภาวะของแบบโดนแทงข้างหลัง นะคะ ขอไพ่สรุป1ใบค่ะ ชาวธาตุดินในเดือนธันวาคม 2564 โอ้โห 5 เหรียญ นะคะ ห่อเหี่ยว คนมีคู่ค่ะ คุณไม่ต้องซีเรียส ดังนั้นให้คุณกลับไปมองที่คู่ของคุณนะคะ ต่อให้หน้าไพ่จะเตือนเป็น guideline นะว่า คู่ของคุณเนี่ย บางคนราบรื่นก็ราบรื่นนะ ไม่มีอะไรเลย นะคะ ก็อาจจะมีแง่งอนกันบ้างเรื่องปกติ นะคะ แต่ว่าบางคู่เนี่ยถ้ามีเรื่องราวแบบนี้เข้ามานะคะ คุณก็ต้องระวังนิดนึง นะคะ เพราะว่าไพ่สรุป5เหรียญก็บ่งบอกถึงแบบว่า เป็นสภาวะที่ค่อนข้างแย่นิดนึงนะคะ ดังนั้นเนี่ยมองว่าคนมีคู่ ให้คุณเนี่ยพยายามปรับตัวเองปรับ mindset ต่างๆ ถ้าใครคิดว่าตัวเองเป็นคนแบบงี่เง่า เป็นคนจู้จี้จุกจิกหรืออะไรที่ คนรักของคุณไม่ชอบคุณต้องพยายามปรับนะ เพราะเกิดวันหนึ่งเขาเจอทางเลือกหรือตัวเลือกที่ดีกว่า เขามีสิทธิ์จะไปได้นะคะ ดังนั้นก็ถือว่าเตือนเป็นไกด์ไลน์นะคะ ชาวธาตุดิน พฤษภกันแล้วก็มังกรค่ะ โอเค สำหรับใครค่ะที่ ไม่อยากพลาดคลิปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ